น้ำหมด 60% วันไม่เกิน 40 วันอยู่ในช่วงนั้น เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม ช่องอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็น EP ต่อเนื่องมาจาก คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่ ทำ คลิปเกี่ยวกับการใช้ สาคูอ่อนสาคูเป็นแก๊สนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะเอามาใช้ได้ปกติ ก็ เพื่อให้เพื่อนๆได้ เห็นภาพต่อเนื่องนะครับได้ตามกันได้ พอเราเอาไป แยกขุนนะครับบางกำมังก็แยกขุนบางกำมังเราก็ใช้เติม พอผ่านมา5วัน7วันแล้วนะครับมาดูว่า ผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราได้ ให้ข้อมูลเอาไว้ในคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาไล่ดูเลยนะครับ ทีละกำมังเลยเดี๋ยววันนี้ดูสัก10กว่ากำมังนะครับ20กำมังลองดูเพราะว่า รุ่นที่ใช้ รุ่นนี้คือรุ่นที่แยกเอาไว้ต่างหากนะครับ ประมาณ30กว่ากำมังคือชุดรุ่นนี้คือรุ่นที่ใช้ สาคูเป็นแก๊สสาคูที่มีกลิ่นชึงๆนะครับ ใช้ ขุนหมดเลยในรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่า มันจะมีด้วงตายไหมนะครับอาหารมันจะเป็นน้ำไหม มันจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้ไหมได้จริงๆไหมและมันจะมีกลิ่น เหม็นเปรี้ยวไหมนะครับ มาดูจากกำมังแรก ชุดที่จะเปิดให้ดูตรงนี้นะครับแรกๆเนี่ย10กว่ากำมังนี้จะเป็น ชุดที่ขุนทีหลังนะครับ ก็ผ่านมา5 คืนแล้วนะครับ ดูนะครับ สิ่งที่เราเจอทีแรกคิดว่าตัวนี้ตายไม่ตายยังไม่ตายนะครับ เป็นด้วงที่มัน ก็ไม่ค่อยดีมันแก่นๆนะครับ แต่ก็ไม่ตาย ยังรอดอยู่นะครับ อาจจะลอกคราบหรืออาจจะรอดหรือว่าอาจจะตายภายใน 2-3 วันนี้ก็ไม่แน่นะครับ คือมันไม่ดีแล้วมันไม่แข็งแรงนะ ส่วนตัวนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ด้วงตัวที่มัน อ่อนแอนะครับ มันจะขึ้นมาข้างบน บางทีเพื่อนเพื่อนก็จะเจอด้วงที่มันขึ้นมาอยู่ข้างบน บางกระมังเนี่ย ตัวใหญ่จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเยอะนะครับ การที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเยอะเนี่ย สาเหตุเป็นเพราะว่าข้างล่างเนี่ยอาหารมันแน่นนะครับ มันแน่นจนตัวใหญ่เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ โดยปกติแล้วตัวใหญ่เนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มันจะต้องจองพื้นที่ข้างล่างเลย อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆมันจะอยู่ข้างบน พื้นที่ที่เป็น พื้นที่ที่ดีที่สุดต่อในสำหรับกระมังก็คือพื้นที่ ด้านล่างนะครับ ล่ะให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ อันนี้คือขุน 5 วันด้วยสาคูอ่อนนะครับ ดูนะอ่อนจริงไหมนะครับ แล้วก็ส่วนผสมที่ ให้ไปวันนั้นนะครับ ก็คือ ต้องมีตัวนี้ ผสมเข้าไปด้วย คือใยมะพร้าวนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันกัดใยมะพร้าวจน เหลือน้อยมากแล้วนะครับ เหลือชิ้นแบบนี้ ชิ้นแบบนี้ด้วงจะไม่ค่อยกัดนะครับ ที่ผมบอกว่าเวลาผสมเนี่ยควรใช้ เปลือกมะพร้าวที่มันยุ่ยๆหน่อยนะครับ สับยุ่ยๆหน่อย นิ่มๆหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นแข็งๆเนี่ยลงไปแล้วมันจะอุ้มน้ำแล้วด้วงมันจะไม่ค่อยกัด ชิ้นอย่างนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ค้างตึงอย่างเงี้ยด้วงจะไม่ค่อยกัด ถ้ามีชิ้นอย่างนี้เยอะก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ ควรจะเป็นแบบยุ่ยๆหน่อยในการผสม หรือว่าเราจะฉีกเอาเฉพาะส่วนที่มันนิ่มๆใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า มันใช้ได้จริงไหมนะครับ จากที่ทำให้ดูในคลิปที่แล้ว ด้วง แข็งแรงดีมากนะครับ แล้วก็อาหารไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ ความ หอมของหัวอาหารหมูเนี่ย ลงไปกลบนะครับ อาหารเนี่ยจะออกกลิ่นหอมอ่อนๆ จะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนี่5 คืนผ่านไปนะครับ แล้วก็อาหารก็ไม่ได้หมดไวนะครับ เห็นไหมครับ5 คืนเนี่ยยังดีอยู่เลย สาเหตุที่มันไม่หมดไวเพราะว่าอาหารมันมีโครงสร้างนะครับ พออาหารมันมีโครงสร้างเนี่ย สาคูหรือว่าหัวอาหารก็จะกระจายกันอยู่นะครับ มันจะไม่กองกันอยู่ มันจะกระจายกันอยู่ ด้วงก็จะกระจายกินกันได้ทั่ว จะกินกันได้นาน ก็จะกินได้ปกตินะครับ ประมาณ10 วันปกตินะ10 วันถึงจะเติมมันใหม่ แต่นี่ถ้า10 วันก็น่าจะคัดเอาเขาฝักได้แล้ว เดี๋ยวลองดูข้างล่างบ้าง ก็สวยงามนะครับกำลังนี้จะเห็นว่ามีตัวขึ้นมาอยู่ข้างบน หลายตัวสาเหตุอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้สาเหตุเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า ด้วงมันแน่นเกินนะครับ กำลังนี้ตัวจะเยอะเห็นไหมครับด้วงมันแน่นเกินข้างล่างนี้อยู่กันยุบยับเลย พอด้วงมันแน่นเกินอยู่กันไม่พอบางตัวก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน กำลังนี้แน่นมากนะครับน่าจะ ใกล้ๆ200แหละ แต่ว่าอาหารโหแน่นมากเลย แต่ว่าอาหารก็ สวยงามนะครับ อยู่ในลักษณะที่ 100% เลย อาหารที่ 100% ก็ จะประมาณนี้นะครับความชื้นดีมากนะครับกำลังดีใยก็ เยอะนะครับกลิ่นดีสีดีนะครับ สีก็ไม่ดำ แล้วก็ไม่ขาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่งั้นจะยาวมาก นี่อันนี้ก็ ไม่เห็นแดดนะครับ ถ้าเราดู <coughs> เปิดแฟลชมานะครับ จะได้เห็นหน่อย ถ้าเราดู ป๊าดเดียวนะครับไม่เจอตัวตาย ดูความชื้นดีนะครับดูใยดี คุยลงไปข้างล่าง ด้วง แข็งแรงดีนะครับตัวโตดีด้วย ใกล้จะเอาเข้าฝักได้แล้ว คงดูไม่ครบนะครับเพราะคลิปเริ่มยาว เดี๋ยวให้ดูผ่านๆไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือชุดที่คุณ5 วัน เจอตัวตายตัวหนึ่งนะครับเปิดมาหลายกระมังนะเพิ่งเจอตัวตายตัวนึง ตัวตายนี้ก็ อ๋ออันนี้เกิดจากการลอกคราบนะครับ เนี่ยหัวยังขาวอยู่เลย ลอกคราบและตายนะครับ โอ้ สวยงามมากครับดูนะครับ อันนี้ผ่านมา5 วันสภาพนี่ยัง 100% อยู่เลยนะครับ ส่วนถัดไปนี้จะ7 คืนนะครับ7 คืนก็ นี่คือโซนอาหารที่ส่วนตัวแล้วผมจะชอบมากนะครับ มีความแฉะแฉะ มีความแฉะแฉะแล้วก็มีใย อาหารเยอะๆนะครับแบบนี้ด้วงจะโต แบบนี้ด้วงจะอ้วนมากนะครับ ด้วงจะอ้วนมากแล้วก็ จะไม่ตายด้วย แล้วอาหารก็กลิ่นหอมนะครับ สีอาหารก็เหลืองสวยนี่คือชุดนี้คือ7 คืนนะครับ นี่เราขุนด้วย อาหารที่เป็นสาคูอ่อนทั้งนั้นนะครับ7 คืน นี่โซนนี้ชอบอย่างนี้ชอบมากเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วชอบอาหารแบบนี้มากเลย อาหารที่มีแบบ ฉ่ำๆน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็มีใยเยอะๆอย่างเงี้ยชอบมากนะครับ นี่คือ7 คืนก็ กัดใยจน ยุ่ยหมดเลย แล้วก็โอ้โหอยู่กันแบบ กินกันแบบ อร่อยอร่อยเลยนะครับดูนะครับ โอเค ไม่มีกำลังไหนน็อกอาหารเลยนะดูนะครับ ส่วน อยู่ในโซนที่ดีหมดเลยนะครับฝั่งนี้5 วันนะครับ5 วันก็สวยมากเลย ไม่เจอตัวตายนะครับ อันนี้หนูลง ที่นี่หนูเยอะนะครับหนูเปิดฝาแล้วลงไปกิน ตัวข้างในเป็นหลายตัวตะกี้ก็เลย เอาอาหารใหม่มาเติมให้หน่อยหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นหัวบากหัวบากที่ว่าขุนยากๆนะครับมาดูว่าตายไหม นี่ขุนด้วยมัน ไม่ใช่ด้วยสาคูอ่อนเหมือนกันนะครับสาคูเป็นแก๊สเหมือนกัน ก็ เคยทำก็สืบเนื่องจากคลิปที่ถัดไปนะครับก็คือ ขุนหัวบากยังไงไม่ให้มันตายนะครับหัวบากก็ต้อง สเต็ปมันก็มีแค่ ใยเยอะนะครับ น้ำเยอะใยเยอะนะครับดูใยต้องอย่างนี้เลยนะครับ แน่นๆเลยแล้วก็ขุนไม่ต้องให้แน่นนะครับขุน70 ตัว 80 ตัวก็พอ เนี่ย70 ตัว 80 ตัวของหัวบากเนี่ยก็ ดูจะแน่นแล้วนะครับ ให้มันอยู่แบบ สบายๆหลวมๆเลยนะครับหัวบากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประเภทที่ว่า ต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ แทะอยู่ตลอดเวลานะครับแทะอยู่ตลอดเวลาต้องมีใยให้มันแทะเรื่อยๆ แล้วมันชอบแทะอะไรที่แบบแข็งๆหัวบากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อายุที่เราจะทำแมงนะครับไซก็ยังไม่ได้อีกนิดนึง อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ให้ดูว่า ผลลัพธ์ของ อาหารที่เราผสมให้จาก2 EP ก่อนนะครับ EP ก่อนหน้าโน้นเป็นหัวบาก EP ที่แล้วเป็นด้วงธรรมดาซึ่งทั้งหมดใช้ เป็นอาหารที่ทำด้วยสาคูเป็นแก๊สหมดเลยนะครับ ก็ใช้วิธีแก้ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ2คลิปที่ผ่านมานี่ก็หัวบากนะครับ อยู่สบายมากเลยไม่มีตายนะครับ และกลิ่นก็โอเคนะครับกลิ่นจะไม่เหม็นเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเลยนะครับใครที่เอาสาคูอ่อนมาทำเนี่ย ถ้าผสมเหมือนเดิมเหมือนสาคูดีๆเหมือนสาคูแก่ๆจะมีแนวโน้มว่าจะเปรี้ยวนะครับ นั่นนะครับ อันนี้สวยเลย แฉะหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับหัวบากนี่สวยเลย แฉะหน่อยหนึ่งแล้วก็มีใยเยอะๆนะครับ อยู่กันสบายเลย อันนี้ ใกล้จะเอาเขาฝักได้แล้วนะครับ ก็ชุดนี้จะ เริ่มทำหัวบากใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับชุดนี้ก็จะ เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์หมดเลย ก็หัวบากนี่มีอยู่ตอนนี้มีอยู่ไม่เยอะนะครับ10 กว่ากำมังเอง ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้10 11มีอยู่15กำมังเองนะครับ ก็ กองนี้แยกไว้ต่างหากครับ เอาไว้ติดตามผลนะครับให้เพื่อนๆได้ดู นี่นะครับการใช้สาคูอ่อนสาคูแก๊สที่ เคยมีปัญหากันมาตลอดนะครับไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับบางคนถึงกับต้องทิ้งก็ เอามาผสมอย่างคลิปที่แล้วนะครับใครไม่ได้ดู ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้ผลที่ออกมาก็ดี 100% อย่างนี้นะครับใช้ได้ 100% เดี๋ยวมีเวลานะครับเดี๋ยวถ้าเจอสาคูที่ขึ้นลา <laughs> ยังมีอีกนะครับมีสาคูขึ้นลาเดี๋ยวถ้าเจอสาคูที่ขึ้นลาก็จะมาทำคลิปการใช้สาคูขึ้นลา ว่าทำยังไงมันใช้ได้จริงไหมนะครับเอาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมจากอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ